หน่อยนะ แม่ แม่จ๋า แม่ ให้เขาติ๊กเยอะๆนะแม่นะถ้าเกิดเขาติ๊กเยอะๆหนูจะสร้าง ศาลให้นะแม่แล้วก็หนูจะทำเหรียญแม่เอาไปแจกให้กับ เอ่อคนในด้อมแม่นะ สาธุโอ้ยมาอีกสองร้อยครับ สูตรสีอะไรครับวันนี้ยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้เลย แต่ number one อยู่แล้วในใจพี่ยังไงก็ฝากแชร์กันด้วยนะทุกคน วันนี้ตาป้ออย่าเล่นกับระบบนุ่นนี่ อยากลองดูกันครับไม่เชื่อมกันครับ เดี๋ยวจะจะสร้างเหรียญสักหนึ่งเหรียญ เหรียญนุ่นเนตร นุ่นเนตรรุ่นหนึ่งนี่เป็นไงซื้อชื่อเหรียญ ก็เป็นชื่อเหรียญว่าดำดงจงทำดี เป็นไง เฮ้ยดีนะ เหรียญนุ่นเนตรรุ่นที่หนึ่ง ชื่อรุ่นว่าดำดงจงทำดี เมื่อวานเต้นพี่เติ้ลเก่งมากเมื่อคืนเลยขอบคุณมากครับติ๊งแล้วขอบคุณพี่จันแรมครับ จันเดินแล้วแวบแวบอยู่บนปลายฟ้า จงทำดีเป็นลูกเสือเลยใช่ใช่ใช่ ขวัญใจมาไหมคะเป็นหวัดออกครับ ใช่มันคัดจะมืดจะมืดไหล ทานวิตามินซี บ่อยๆภูมิแพ้จะดีขึ้นวันนี้เลือกอะไรครับยังไม่แน่ใจเลยครับ ก็ขอบคุณระบบติ๊งด้วยนะครับทุกคนฝากติ๊งเข้ามาเยอะๆเลยติ๊งมาแล้วติ๊งมาแล้วกินแพ้อากาศด้วยโอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวจะทานเดี๋ยวจะทานยาแพ้วิตามินซี เอ้ยแพ้อากาศแล้วก็วิตามินซี วิตามินซีซื้อที่ไหนได้อะ ดูแลตัวเองนะได้ครับผมวู้ขอบคุณติ๊งติ๊งมาเรื่อยๆเมื่อคืนน้องเติ้ลสุดยอดมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคน น้องเติ้ลตื่นเร็วจังใช่เพราะว่า เขาให้เช็คอินเที่ยงไง ระวังโดนหักสองร้อยนะ ก็เลยต้องมาไลฟ์ตอนนี้ครับทุกคนถ้าเกิดไม่ติ๊งตอนนี้จะติ๊งตอนไหนถ้าผมไม่ไลฟ์ตอนนี้ผมจะไลฟ์ตอนไหนพอขึ้นไปเดี๋ยวพอผมไลฟ์ก็โดนหักตังค์ไปแล้วฝากกันให้กำลังใจกันตอนนี้ด้วยครับทุกคน ฝากกำลังใจให้ผมตอนนี้ด้วยครับ พีเตอร์หน้าคล้าย อะไรอะ หน้าคล้ายพี่นัทเลยจริงเหรอฝากพี่นุซื้อยามาเลยครับ วิตามินซีพันร้านขายยามีอ๋อ เสียงไหวไหมครับเติ้ลไหวครับผมไปเป็นแค่ไปก็หายครับ แค่แน่นจมูก ต้อง เปลี่ยนจากหายใจทางจมูกมาหายใจทางหูเอา โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆเลย ทุกคนฝากติ๊กเป็นกำลังใจนะ ติ๊กกันเยอะๆ อ่ะแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในด้อมนะครับ ไปลงชื่อกันนะ ทุกคนไปลงชื่อกันนะ บอกแล้วผมจะ นานๆจะมาแจกทีนะจะรอถ้าเกิดแจกรอบนี้แล้วก็อีกทีเลยก็คือตอน พันหนึ่งหรือไม่ก็ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยอะ ถึงจะมาแจกใหม่นะครับ เป็นของแจก limited edition มีที่เดียว ไม่เหลียวมองใคร รักตลอดไปใจทั้งใจก็มีแต่เธอนะครับผม ก็ฝากไปลงชื่อด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาจับจะเป็นวงล้ออ่ะเดี๋ยวจะบอกให้ประมาณนี้ประมาณนี้ เผื่อบางท่านไม่รู้นะ